เป็นโบสถ์ที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับผมสำหรับอุโบสถกลางน้ำครับวัดสันติวนารามหรือวัดป่าดงไร่จังหวัดอุดรธานีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ตอนเข้ามานึกว่าอยู่อุทยานครับผมต้นไม้สูงร่มรื่นมากเลยครับมีโซนต่างๆให้อาหารกวางให้อาหารปลาด้วยครับ วัดนะครับตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 1,350 ไร่ครับสะพานก่อนทางเข้าอุโบสถนะครับมีพญานาค2ตัวเฝ้าอยู่ครับสะพานนี่แหละครับถ่ายรูปสวยกันมากเลยครับนักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายจุดนี้กันดูครับสวยงาม ภายในอุโบสถเย็นมากๆครับเพราะว่าตั้งอยู่กลางหนองน้ำครับที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหนองน้ำอีสานเขียวครับผม ตรงกลางมีพระประธานสีขาวเด่นตั้งอยู่ครับ รอบๆนะครับมีจิตรกรรมฝาผนังครับที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับผมเตอร์แอบไปส่องใกล้ๆมาวิจิตรการตามากครับสวยมากจริงๆครับ
แล้วพวกเนี้ยถ้าสมมติเขาใส่พระแล้วขุดขึ้นมานะ
มาแล้วอย่าลืมเคารพกราบไหว้พระประธานนะครับผมเพื่อความสิริมงคลแก่ตัวเองครับ ด้านข้างสามารถเดินออกไปให้อาหารปลาได้นะครับจะเรียกว่าหนองดีไหมครับเพราะว่ากว้างใหญ่มากจริงๆครับอยากให้ทุกคนลองมาสักครั้งนะครับช่วงนี้คนไม่เยอะด้วยครับผม
ก็ตอนนี้